หัวตะเข้ เย
เอ้
ไปดูกันว่าจะมีอะไร
้
ไป
ไป
ตลาดหัวตะเข้เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งที่นี่เป็นย่านที่มีความเป็นเอกลักษณ์และยังคงความเป็นไทยเอาไว้อย่างครบถ้วน ทั้งตัวอาคารไม้เก่าที่ยังคงความเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม หรือแม้แต่ถนนที่ยังคงความสวยงามในแบบโบราณ และเมื่อเดินไปถึงท้ายซอยก็จะเจอกับร้านที่มีชื่อว่าสี่แยกหัวตะเข้ ร้านนี้อาหารอร่อยและราคาไม่แรง อยู่ติดกับคลองน้ำทำให้มีความสงบและเย็นร่มรื่น และที่นี่ยังมีขนมโบราณที่หาซื้อได้ยากในสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นขนมยุค แปดสิบ หรือยุค เก้าสิบ ที่นี่ก็มีหมดเลย อีกทั้งยังมีงานแฮนด์เมดมากมาย งานวาดภาพ งานศิลปะ หรือแม้กระทั่งการร้อยลูกปัด และที่นี่ยังมีร้านขายของฝาก ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักกิ๊บติดผม หรือแม้แต่ตุ๊กตาปั้น นอกจากนี้ที่ตลาดหัวตะเข้ยังมีที่ถ่ายรูปสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมสะพานไม้ มุมริมแม่น้ำ หรือแม้แต่หลุมบ้านไม้เก่าๆ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปสามารถมาท่องเที่ยวที่หัวตะเข้ได้เลยค่ะ ซึ่งการเดินทางก็ไม่ยากเลย นั่งแอร์พอร์ตลิงก์จากสถานีพญาไทมาลงที่สถานีลาดกระบัง ต่อรถสองแถวไปอีก แปด บาท เดินเข้าซอยไปอีกนิดเดียวก็จะเจอกับตลาดหัวตะเข้แล้ว